สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ช่วง ซอยวิภาวดี 18 ถึง 20 นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำทางลัด จากถนนวิภาวดี ออกไปถนนรัชดาภิเษกนะครับ จะมีทางลัดเล็กๆอยู่ตรงนี้ ซึ่งคนก็ ชอบมาใช้บริการครับ นั่นก็คือทางลัด ซอยวิภาวดีรังสิตซอย 16 นะครับ นี่ครับตรงสะพานลอยตรงนี้ถ้าจะไปทางดินแดงก็เลี้ยวซ้ายเข้า ซอยวิภาวดีรังสิต 16 เลยครับ หรือว่า ซอยโชคชัยร่วมมิตรเก่านั่นแหละครับ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ ซอยนี้จะไม่มีวินมอเตอร์ไซค์นะครับจะเป็นรถ สี่ล้อเล็กครับรถกระเป๋าเขาเรียก ตลอดสายไปทะลุ รัชดา19ก็ราคา10 บาทครับ ตอนนี้ภายในซอยกำลังปรับปรุง กำลังทำ ฟุตบาทใหม่นะครับ ทำท่อระบายน้ำ ตรงนี้จะเป็นฝั่งเขตจตุจักรอยู่นะครับ น้ำท่วมบ่อยครับตรงนี้ถ้ามีฝนหนักๆน้ำจะท่วม ตอนนี้ก็คงจะยกฟุตบาทขึ้นนะครับฝั่งขวามือจะเห็นกำลังทำฟุตบาทใหม่ ซอยนี้ก็เป็นซอยปราบเซียนเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับคนหัดขับรถหรือผู้หญิงเข้ามานี่ อาจไปไม่เป็นครับเพราะว่ามันแคบ ซอยแคบครับท้ายซอยก็มี โรงเรียนด้วยครับ คือโรงเรียนปัญจทรัพย์ครับ เราก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆครับ ฝั่งทางนี้ก็ยังเป็นฝั่งเขตจตุจักรอยู่นะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นคลอง ก็คือคลองบางน้ำแก้วนะครับ ข้ามคลองไปก็จะเป็นเขตดินแดงแล้วครับ นี่ครับคนละเขตกันนะครับ เอาคลองเป็นเขต ตอนนี้เราข้ามมาเขตดินแดงแล้วครับ ก็เป็นทางลัดอีกทางหนึ่งครับ ถ้าใครไม่อยากไป แถวสุทธิสาร หรือว่าไป ตรงโน้นครับห้าแยกลาดพร้าวก็จะลัดมาตรงนี้ออก ซอยรัชดาซอย19ได้เลยครับ เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับ ฝั่งทางนี้จะมีคอนโดใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายครับ เพราะว่ามีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีรัชดาภิเษกอยู่ไม่ไกลจากนี้ครับ ตรงไหนมีรถไฟฟ้าผ่าน สังเกตคอนโดจะผุดขึ้นมาครับ จากซอยที่เงียบสงบ ก็เริ่มพลุกพล่านรถติดขึ้นมาทันทีเลยครับ ฝั่งซ้ายมือนี้ก็คือตลาดนัด โชคชัยร่วมมิตรครับ เราตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็น ทาง เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ส่วนขวามือนี้จะเป็นโรงเรียนปัญจทรัพย์ครับ โรงเรียนคาทอลิกปัญจทรัพย์ อยู่ฝั่งขวามือ เราจะไป ซ้ายมือครับ ตรงไปอีกนิดหนึ่ง ก็จะมีสามแยก เซเว่นครับอยู่ซ้ายมือ นี่ครับเราจะพบสามแยกตรงนี้ซ้ายมือเป็นเซเว่น เราก็จะเลี้ยวขวาออกถนนวิภาโอ้ไม่ใช่ถนนรัชดา19ครับ รัชดาภิเษกซอย19ครับอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงระหว่างกลางสถานีรถไฟฟ้า ใต้ดินรัชดานั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ทะลุมาถึงถนนรัชดาแล้วครับ ออกระหว่างนี้แหละครับข้างหน้านั้นก็คือตึกโอลิมเปียครับ เลยไปที่หนึ่งก็เป็น สี่แยกรัชดาลาดพร้าวครับ ไปฝั่งทางนี้ก็คือสุทธิสารห้วยขวาง พระราม 9ครับ ขอบคุณครับ